โอเค อ่า โอเค เพื่อนเรามานั่งกินสตาร์บัคกันดีกว่านี่นะโยก็ออเดอร์เป็นนะครับ Japanese Strawberry Sandwich Cake นะ เริ่มจากลาเต้ร้อนเลยนะ แล้วก็หอมสุวรรณ pineapple cold brew นะ และไฮไลท์ของเราเพื่อนๆ Japanese Strawberry Sandwich Cake นะอ่ะมาดูใกล้ๆนะเพื่อนๆนะ เป็นตัวขนมปังแบบ soft นะ แล้วก็มีไส้วิปครีมแล้วก็มีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ตรงกลางนะ นี่เลย อื้อหือตัววิปครีมมันอะแน่นจริงๆ อ่ะจัดเลยนะ อืม คือตัวสตรอเบอรี่มันอะ สดมากนะ ส่วนวิปครีมอะแน่นมาก มันคล้ายๆเป็นแบบชิฟฟ่อนเลยอะ ใช้ได้เลย อือหือ อือหือ ภาพรวมนะรวมให้เท่านี้เลยเพื่อนๆก็มาลองกันได้ สตาร์บัคนะครับ Japanese Strawberry Sandwich Cake นะ